เราไปแก้ปัญหาด้าน น้ำเสียนะครับด้วย ก็ กรมชลประทานจึงได้ทำเรื่องน้ำนี้ครบถ้วน ทั้งน้ำแล้งทั้งน้ำท่วม และน้ำเสียนะครับ ครบถ้วนในเรื่องน้ำจะมีอยู่แค่นี้ เราทำปัญหาแก้ภัยแล้งอย่างไร กรมเราได้แก้ภัยแล้งมาอย่างยั่งยืนนะครับถาวรเลย ก็คือพื้นที่ชลประทาน ที่เราได้ทำมาแล้วเนี่ย รวมถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 29 ล้านไร่ นะครับ เรายืนยันได้ว่าใน 29 ล้านไร่ของเราไม่เกิดปัญหาภัยแล้งอย่างแน่นอน ถ้าท่าน ขับรถผ่านหรือท่านผ่านไปทาง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เลยจังหวัดร้อยเอ็ดนิดเดียวเท่านั้นท่านจะเห็นว่าความเขียว ในฤดูแล้ง ที่พื้นที่อื่นไม่มีนะครับแต่มี ในพื้นที่ชลประทาน นั่นคือเราได้แก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่เหล่านั้นอย่างสมบูรณ์ แล้ว นะครับ เป็นเช่นนี้ 29 ล้านไร่ประมาณ นะครับ นอกจากนั้นกรมเราก็ยังทำการแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับการอุปโภค ของหมู่บ้าน โดยการก่อสร้างแหล่งน้ำขนาดเล็ก แล้วก็ก่อสร้าง โครงการขุดลอก หนองน้ำและคลองธรรมชาติ กรมเราทำไปประมาณ 20,000 กว่าแห่ง นะครับ แห่งละประมาณ 1 หมู่บ้าน บางแห่งใช้ได้ 2 หมู่บ้าน นั่นคือสิ่งที่กรมทำมาตลอดซึ่งพวกเราเอง ก็ทราบกันดีแต่ บางครั้งเราไม่ค่อยนำเสนอ ในสิ่งที่เราทำนะครับ การพัฒนาที่ดีของเรื่องน้ำเนี่ย มันจะต้องเริ่มตั้งแต่การวางโครงการ นะครับ การพิจารณาโครงการที่เหมาะสมที่สมควร หลังจากนั้นก็ ความถูกต้องที่จำเป็นมากก็คือเรื่องการสำรวจ จะสำรวจผิดทุกอย่างจะผิดหมด ถัดจากนั้นถึงจะมาเรื่องของออกแบบ นะครับ ออกแบบจะเป็นผู้กำหนดทางวิชาการ ทำให้เกิดสเปคงาน ทำให้เกิดการควบคุมคุณภาพ ซึ่ง ถ้าออกแบบไม่ดี ถึงจะก่อสร้างดีอย่างไร มันก็ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะครับ ส่วนหนึ่ง ของที่จำเป็นก็คือเรื่องสัญญา การบริหารสัญญานี้เป็นกฎหมายนะครับ เป็นเรื่องของกฎหมายที่จะต้องทำให้ถูกต้อง ผิดเมื่อไหร่ก็ติดคุกนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารสัญญานี่ จะเป็นเรื่องที่พวกเรา ดัดแปลงอะไรไม่ได้ จะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ในวันนี้ โครงการชลประทานร้อยเอ็ดก็ได้ จัดการฝึกอบรมขึ้นมานะครับ ฝึกอบรมให้พวกเราได้เรียนรู้ วิธีการบริหารสัญญาที่ถูกต้อง โดยมีวิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ท่านเคยดำรงตำแหน่งอยู่ในกรมชลประทานนะครับ แล้วก็วิธีการเทคนิคในการควบคุมงาน เพื่อให้เป็นไปตามสเปคของแบบ นะครับ จึงเป็นสิ่งที่ดีที่ทางโครงการชลประทานร้อยเอ็ดได้ ดำเนินการจัดการขึ้นมาในวันนี้ ผมก็หวังว่า ทุกท่านคงจะ ได้รับความรู้ แล้วก็นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการฝึกอบรม ในวันนี้ณบัดนี้ครับครับ
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่ 6 ขอนแก่นครับท่านสุพัฒน์วัฒยุ ซึ่งได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ครับ ท่านผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านครับ ผมอยากจะขอทบทวน ระยะเวลาในการ อบรม หลังจากทานอาหารว่างแล้ว จะเป็นการบริหารสัญญานี้ต่อ จนถึงเที่ยง การบริหารจัดการสัญญานะครับ ก็ได้ท่านผู้ที่มีความรู้ความสามารถ อดีต ท่านเคยเป็นหัวหน้าฝ่ายวัสดุอยู่ที่กรมชลประทาน และปัจจุบัน ท่านเป็นเลขา สมาคมบริหารพัสดุแห่งประเทศไทย ก็กราบขอเรียนเชิญท่าน ยงยุทธ ชงสุทธา บรรยายชี้แจงการบริหารสัญญา ให้ท่าน ที่ได้เข้าร่วมอบรมในวันนี้ ได้ เป็นข้อคิด ได้เป็นหลักการเพื่อนำไป ปฏิบัติต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เพราะการบริหารในชีวิตประจำวันนั้นก็คือบริหารคนบริหารเงินบริหารงาน บริหาร ทุกสิ่งทุกอย่างบริหารสัญญาก็ไม่ต่างกัน จบชีวิตไปด้วยดีต่างคนต่างแยกย้ายตายกันไปแต่ถ้าไม่ได้ก็มีการเลิกรากัน ในชีวิตของการบริหารสัญญานั้นก็คล้ายๆกัน นะครับ ก็อาจจะซ้ำบ้างเพราะมันบางทีก็ ในเรื่องของระเบียบ ในเรื่องของความหมายของบริหารสัญญา ระเบียบที่เกี่ยวข้องมีข้ออะไรบ้างนะฮะ เราก็ เป็นเรื่องของ หน้าที่ของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ หน้าที่ของคณะกรรมการตรวจการจ้างและผู้ควบคุมงาน ตรวจสอบ นำมาเสนอให้ท่านได้รับทราบได้รับฟัง เอามาเข้าเรื่องของเรานะครับ ก็ ที่ปัญหาที่ถามเข้ามาบ่อยๆ เช่น การใช้หลักประกันซองประกวดราคามาวางแทนเป็นหลักประกันสัญญาเนี่ยสามารถกระทำได้หรือไม่ในกรณีใดบ้างนะครับ ตรวจรับก่อนการแก้ไขแบบแก้ไขสัญญาทำได้ไหม ถ้าสัญญาไหนราบรื่นไปก็ดีไป เพื่อใช้ประโยชน์ในการ ชี้แจงกับคณะกรรมการว่าโดยการพัสดุ
งานเนี่ยเราเสนอไปที่คณะกรรมการทราบแล้วนี่ ภาระของผู้ควบคุมงานต้องชี้นำไปไหมบอกว่าต้องนำเรียนผู้ว่าจ้างครับ
เอกสารก็รายงานผู้ว่าจ้าง นะในเบื้องต้นเท่านั้น แต่ผู้ว่าจ้างต้องรายงานต่อไป เป็นหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีช่องว่างระหว่างที่วันครบอายุสัญญาจนถึงวันที่สั่งเข้าอยู่ ใช่ไหมครับ คือให้ตกลงราคาสำหรับงานที่แก้ไขสัญญา
งานสนามเนี่ยโดยเฉพาะของ Inspector นะครับ ตอนเช้าบอกเลยครับว่าจะต้องมี Daily Report Daily Report นี่จำเป็นสำคัญ รายงานความก้าวหน้าจะต้องไม่เกินรายงาน งวด สิ่งที่คืนเงิน บอกได้เลยว่าผิดไหม อย่าลืมนะครับว่ามูลเหตุแห่งความผิดเกิดขึ้นและสิ้นสุดแล้ว
ก็กลายเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ
กรรมการ
ตรวจรับไป
ภาระเป็นภาระความตกเป็นความตกอยู่ที่กรรมการ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าสมมุติว่าโครงสร้างเนี่ยมันมีทั้งส่วนของฐานรากคานคอดินเสาอย่างเงี้ยในการเก็บ ลูกปูนเนี่ยก็คือหมายถึง1ชุดนี่ก็คือฐานราก1ชุด6ลูก คาน1ชุด6ลูกอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เก็บทุกครั้งที่มีการเทใหม่ มันต้องเก็บ ทุก โม่ที่มาลงนะครับ มีใครสอบถามเพิ่มไหมครับ ถ้าไม่มีก็จะได้ โอเคครับ ก็คง แล้วใครกล่าวปิดฮะ ผมขออนุญาตกล่าวปิดไปแทนแล้วกัน เพราะคุณอดิศัยเชิญเลยครับ
ในนามผู้ เข้าร่วมฝึกอบรม ก็กราบขอบพระคุณนายที่ได้ ให้ความรู้ ครับลำดับต่อไปนี้ก็อยากจะ ขอความกรุณาท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานขอนแก่นนะครับ ไหนๆก็ได้เป็นวิทยากรคนสุดท้ายแล้ว ก็อยากรบกวนท่านได้กล่าวปิด
ยินดีด้วยทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมในการ ประชุมสัมมนาเรื่องของการบริหารสัญญาและเทคนิคการก่อสร้าง ถึงแม้ความรู้ที่ได้ไปวันนี้นะครับ ก็บางท่านอาจเป็นเรื่องใหม่ บางท่านก็มองว่าเป็นเรื่องที่เรารับทราบอยู่แล้ว แล้วก็โอกาสนี้ก็คง นะครับขอปิดการประชุม โดยที่ว่าขอให้ทุกท่านที่เดินทางมานะครับ มาร่วมในการสัมมนาเนี่ยก็ขอให้เดินทางกลับสู่บ้านพักสู่ครอบครัวตัวเองนะครับ ด้วยความสวัสดี